โรงเรียนจารุวัฒนานุกูล
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะไปเรียนรู้เรื่องที่ห้านะคะ เราคืออาเซียน ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ คุณครูก็มีเพลงธงอาเซียนมาให้เด็กๆได้เคลื่อนไหวร่างกายตามจินตนาการนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปทำพร้อมๆกันเลยค่ะ
ธงอาเซียนธงอาเซียน เป็นรูปรวงข้าวสีเหลือง รวงข้าวรวงข้าวสีเหลือง สิบต้นมามัดรวมกัน ธงอาเซียนมีอยู่สี่สี สีน้ำเงินคือสันติภาพและเสถียรภาพ สีแดงคือความกล้าหาญและความก้าวหน้า สีขาวคือความบริสุทธิ์ สีเหลืองคือความเจริญรุ่งเรือง ธงอาเซียนนั้นมีสิบประเทศร่วมกัน
เป็นอย่างไรกันบ้างคะ หลังจากที่เด็กๆได้เคลื่อนไหวร่างกาย ประกอบเพลงธงอาเซียน เด็กๆสนุกกันไหมคะ หลังจากที่เด็กๆสนุกกันแล้ว
วันนี้นะคะคุณครูก็จะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับธงอาเซียนกันค่ะธงอาเซียนนะคะเด็กๆก็จะเป็นแบบนี้ค่ะทะเด เห็นไหมคะเด็กๆโอ้โห มีสีเหลืองสีแดงสีน้ำเงินสีขาวใช่ไหมคะเด็กๆเด็กๆเห็นตรงกลางสีเหลืองๆไหมคะ เขาเรียกว่าต้นข้าวค่ะเด็กๆมีทั้งหมดสิบต้นเลยนะคะสิบต้นแบบนี้เลยค่ะ อ่าเปรียบเสมือนสมาชิกในประเทศอาเซียนทั้งสิบประเทศนะคะเขาก็จะเอาต้นข้าวทั้งสิบต้นนี้นะคะเด็กๆมามัดรวมกันไว้แล้วก็ไปวางไว้ตรงกลางธงค่ะเด็กๆจะบ่งบอกถึงความรักความสามัคคีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในสมาชิกอาเซียนนั่นเองค่ะเด็กๆเราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับต้นข้าวทั้งสิบต้นแล้วนะคะที่มาอยู่ตรงกลางธงต่อไปนะคะเราจะไปเรียนรู้ความหมายของสีในธงอาเซียนกันค่ะเด็กๆสีน้ำเงินนะคะเด็กๆก็จะบอกถึงสันติภาพและความมั่นคงค่ะต่อไปสีแดงนะคะจะบอกถึง ความกล้าหาญและความก้าวหน้าค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะ สีขาวหมายถึงความบริสุทธิ์ค่ะ ส่วนสีเหลืองตรงรวงข้าวนะคะ เราจะหมายถึงความเจริญรุ่งเรืองค่ะเด็กๆ นี่ก็คือธงประเทศอาเซียนนะคะ เป็นแบบนี้นะคะเด็กๆ
หลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับธงอาเซียนไปแล้วนะคะ วันนี้คุณครูก็มีกิจกรรมสร้างสรรค์มาฝากเด็กๆด้วยค่ะ กิจกรรมสร้างสรรค์ อุปกรณ์มีดังนี้ค่ะ หนึ่ง กระดาษ เอ สี่ สอง ดินสอ สาม สีไม้ สี่ ปากกาเมจิ และ ห้า ไม้บรรทัดค่ะ
วันนี้คุณครูก็จะให้เด็กๆวาดรูปธงชาติประเทศอะไรก็ได้ตามจินตนาการและระบายสีให้สวยงามนะคะ วันนี้คุณครูมีตัวอย่างการวาดธงชาติของประเทศจีนมาให้เด็กๆรับชมและรับฟังกันค่ะ ไปกันเลยค่ะ
วันนี้เราจะมาวาดรูปธงชาติจีนกันค่ะ อันดับแรกนะคะ เราจะเอาไม้บรรทัดมาขีดเส้นเป็นเสาของธงชาติก่อนค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็วาดหัวเสากลมๆนะคะ ต่อจากนั้นมาวาดผืนของธงชาติกัน โดยเราจะทำเป็นธงชาติปลิวนะคะ ด้านบนด้านล่างต้องโค้งงอให้ขนานกันค่ะ เสร็จแล้วตรงปลายของธงชาติเราจะใช้ไม้บรรทัดนะคะ เพื่อความสวยงาม ต่อไปด้านในนะคะ จะมีดาวขนาดย่อมหนึ่งดวงค่ะ อยู่ใกล้มุมของหัวเสา ข้างๆของดาวดวงนี้นะคะ จะมีดาวสี่ดวงล้อมรอบครึ่งหนึ่งค่ะ แค่นี้เองค่ะง่ายนิดเดียว คราวนี้เรามาระบายสีกันเลยค่ะ โดยดาวทั้งหมดนะคะ เราจะระบายเป็นสีเหลืองค่ะ ต่อมาพื้นของธงชาตินะคะ เราจะระบายเป็นสีแดงทั้งหมดค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วธงชาติจีนของเรา
เป็นอย่างไรคะเด็กๆ การวาดรูปภาพธงชาติของประเทศที่เด็กๆชื่นชอบนะคะ ไม่ยากใช่ไหมเอ่ย ถ้าเด็กๆวาดภาพเสร็จแล้ว ก็อย่าลืมถ่ายรูปส่งเข้ามาทางไลน์กลุ่ม ให้คุณครูได้ดูด้วยนะคะ กิจกรรมต่อมานะคะก็จะเป็นกิจกรรมชวนคิดชวนทำค่ะ
กิจกรรมชวนคิดชวนทำ ให้เด็กๆเปิดหนังสือหน้าที่ สี่สิบแปด เรื่องเราคืออาเซียนเลยนะคะ ให้เด็กๆสังเกตภาพในห้องเรียน มีเพื่อนๆมาจากประเทศในอาเซียน จากนั้นให้ทำเครื่องหมายกากบาททับภาพ เพื่อนที่ปฏิบัติตนไม่เหมาะสมให้ถูกต้องนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็มีกิจกรรมมาฝากเด็กๆเพียงเท่านี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ